สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมรอรวมดั้มนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูการทำงานของ เจ้า S9000 ครับ แทมโก้นะครับเกษตรพัฒนา ตัวนี้นะครับ แกะกล่องมาใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะมาลงงาน นะครับ ตอนนี้ก็เตรียม ติดตั้งถังอุ้มก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง นี่นะครับ
ดูไม้หน่อยเด้อเผื่อไม้มันตกอยู่ในนั้นเด้อ ถังมัน นั่งเหมือนกับเบาๆอ่ะ
เป็นวิ่งนานะครับ งานที่สองของวันนี้ครับ แกะกล่องมาใหม่เยี่ยมครับ นี่ครับ เจ้า S9000 นะครับโอ้โห ฟันเกลียวสียังไม่ถลอกเลย เพื่อน เดี๋ยวได้มาชมการทำงานแน่นอนครับ ดูฝั่งนี้ครับ อู้สุดจัดครับ ลั่นลั่น ดูครับ เดี๋ยวมาดูตอนนาทีการลงเกี่ยวนะครับว่าจะสุดจัดแค่ไหนครับ อันนี้เป็นรถตั้งรับนะครับ6 ล้อตั้งรับ ครับเขตจอมพระเราคุ้นกันดีนะครับคันนี้รถรอครับ พอเพิ่มทรัพย์นะครับ รถรอจอมพระนะครับ อันนี้มาตั้งรับ ดูสภาพข้าวครับ ข้าวนาครับเพื่อน ผมพามาดูข้าวครับ ข้าวหนาอยู่ครับ ล้มเป็นบางส่วนครับ ข้าว นี่ครับจะได้ทดสอบสมรรถนะไปด้วยครับว่าเป็นยังไง จะมีติดขัดอะไรหรือเปล่าครับรถใหม่นะครับเพิ่งลงงานวันแรกวันนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขต บ้านปะนะครับติดต่อกับตัวบ้านจอมพระนะครับประมาณกึ่งกลาง ตอนนี้ อยู่เขตอำเภอจอมพระนะครับเพื่อนๆจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพี่ยังติดตั้งถังอุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จติดตั้งถังอุ้มก็จะลง ให้ดูได้แน่นอนครับ นี่รถตั้งรับนะครับ พอเพิ่มทรัพย์นะครับ อันนี้ อิสุเด็กต้านะครับ เป็นเขียวโกเบหรือเปล่าครับสีนี้ สวยครับหล่อมากครับ อิสุเด็กก้าพอเพิ่มทรัพย์นะครับรถหล่อจอมพระครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขันน็อตแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวดูการทำงาน สายเขาเลยครับ ดูปั๊มครับเบลอเลยครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เป็นปั๊มอะไรนี่ครับ มันเขียนบอกว่า T T R T P อะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยทราบนะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับเพื่อน ปั๊มครับ ใหญ่มาก อันนี้เป็นกรองอะไรครับ จะเป็นกรองดีเซลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลมโอ้โห สุดจัดครับ แทมโก้เกษตรพัฒนานะครับ รุ่น S9000 ครับตัวใหญ่สุดนะครับตัวใหม่ล่าสุดคันนี้ สุดยอดครับ เดี๋ยวจะได้มาชมการทำงานครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้โชเฟอร์กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ น่าจะพร้อมแล้วครับ สตาร์ทเครื่องครับ นะครับ โอ้ลั่นลั่นครับโอ้ลั่นลั่นครับ ให้สัญญาณด้วยแตรหรือเปล่า มาฟังกันครับ เดี๋ยวครับ ลงเขียวแล้วครับ เราจะสุดยอดแค่ไหนครับ ดูการพ่นฟางของเขาว่าจะเป็นยังไงครับเพื่อนมาดูครับ ดูการพ่นฟางครับ ฟางเริ่มกิ้งออกมาแล้ว ฟางพ่นไม่แรงมากครับปกติ พอดีพอดีครับ ดูการทำงานครับคล่องตัวประสิทธิภาพแค่ไหนครับเจ้า S9000 นะครับ เกษตรพัฒนา เทมโก้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวใหญ่สุดนะครับ S9000 โอ้โหสุดจัดแค่ไหนครับเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับ เอาแบบใกล้ๆใกล้ชิดเลยนะครับ ให้สัญญาณเรียบร้อยนะครับกับการทำงานบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับปู่ย่าตายายปลอดภัยในการทำงานทุกเส้นทางนะครับ เดินเข้าล้มนะครับเข้าสวนเข้า โอ้หนาครับหนาตึกเลย ดูครับ เป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวรองรุ่นหลังจากไอ้หนุ่มไวไฟนะครับเพื่อนๆท่านใดอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือมันมาหลังจากไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ ตัวนี้ ดูเทคนิคการเก็บมุมนะครับแล้วพี่แกจะเก็บยังไง เดี๋ยวได้สะอาดมากครับ เก็บเนื้อไปเลยครับ ไม่เร็วมากแต่ได้คุณภาพครับ นี่แหละครับ พอดีของอัน เจ้าเกษตรพัฒนานะครับ S9000 ดูการทำงานครับเดี๋ยวการเก็บมุมยังไงครับ ยอดครับ อยู่กับทีมงานนะครับ ผู้ใหญ่สุรศักดิ์นะครับบ้านป่านะครับ หรือว่า รู้กันในหมู่ของรถเกี่ยวก็ ทีมงานเกษตรนอนนานะครับวัยรุ่นเกษตรนอนนาโอ้ มาจากไหน มาจากแถวบุรีรัมย์เปล่าเกษตรนอนนาเนี่ย มาดูครับมีการเก็บมุมนะครับ สะอาดแค่ไหน ยอดแล้วครับ พ่นฟางไม่แรงมากนะครับไม่กระจายไม่แรงมากพอดีพอดีนะครับ ไม่เดือดร้อนนาท่านอื่นนะครับ นี่ครับข้อดีของเขา การทำงานรู้คล่องตัวมากครับ โอ้จัดไปเนาะ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ดินไม่ค่อยยุบนะครับเพราะตีนแท็กใหญ่ดินจะไม่ยุบ ที่นาจะไม่เสียหายนะครับนี่ครับข้อดีของเขา โอ้ แทมโก้ออนิวโปร S9000 นี่ครับชื่อของเขาจำไว้เลยนะครับ ท่านใดสนใจ ส่วนท่านใดสนใจที่จะมาว่าจ้างรถเกี่ยวนะครับก็มาติดต่อได้ครับอยู่ที่บ้านป่านะครับ ทีมงานผู้ใหญ่สุรศักดิ์ ครับ เขตนี้นะครับก็ จะเกี่ยวข้าวก็มาติดต่อได้นะครับเขตนี้ แถวจอมพระเรานะครับ มาสอบถามได้ครับ โอ้ ครับผมมาพามาดู พื้นที่นานะครับว่าข้าวมันจะหนาแค่ไหนครับ โอ้ข้าวงามหมดครับเขตอำเภอผมนี่อำเภอจอมพระนี่ งามหมดครับ น้ำท่วมก็ไม่มีครับทางนี้ ฝนมาดีตอนท้ายก็เลยได้ข้าวมากครับ เขตนี้ เดี๋ยวมาดูการเก็บมุมอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ สุดยอดมากครับ นี่นะครับขาลงของเขา ขาลง ความกว้างที่ลงไปก็ น่าจะประมาณ3 เมตร 10ถึง3 เมตร 20นี่แหละครับผมว่าประมาณนะ น่าจะกว้างกว่ารุ่นปกตินะครับ มันใหญ่มากน่าเกี่ยว ครับชมอีกมุมหนึ่งครับ เป็นยังไง แทมโก้เกษตรพัฒนาครับ รุ่น S9000 ออนิวโปร รุ่นใหม่ตัวใหม่ล่าสุดครับ 2021 นะครับ ตัวนี้ ข้าวของงามครับ เม็ดข้าวยังกระเทียไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูช็อตนี้มุมหนึ่งครับ การเก็บมุมยังไง ทีมงานพ่อผู้ใหญ่สุรศักดิ์นะครับ บ้านปะครับตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือทีมงานโชเฟอร์นะครับเกษตรนอนนานะครับเพื่อนๆทีมงานนี้มาได้เลยครับเป็นกันเองครับ สนุกสนานครับ การทำงาน สบายๆครับ ด้วยคุณภาพมาตรฐานครับฝีมือในการเกี่ยว ไม่มีเสียหายในที่ไร่ที่นาครับดูครับดูการเกี่ยวของเขา สุดยอดมากครับ โอ้ กว้างมากใหญ่มากครับพี่น้อง S9000 ครับผม ดูการเก็บครับการเก็บขึ้นขอบคันนานะครับขอบทางนะครับตอนนี้ ครับแทบจะไม่เหลือสักต้นครับ ยอดมากครับการเกี่ยวของเขานะครับเทคนิคการเอาเก็บรายละเอียดช่วงมุมครับก็จะมาตรงก่อนครับ มาตรงก่อนแล้วก็เก็บข้างไปเรื่อยๆครับ ทำคล้ายๆรถเกี่ยวเล็กนะครับ ถ้าเกี่ยวอย่างนี้มันจะสะอาดนะครับ การเสียหายของข้าวก็จะน้อยนะครับถ้าเกี่ยวอย่างนี้ใช้เทคนิคอย่างนี้นะครับ ดูครับ การเก็บขนาดนะครับ แทบจะไม่เหลือข้าวสักต้นครับ ดูครับพี่น้อง ยอดมากครับ ได้ครับ ครับเก็บริมนะครับเก็บริม เป็นทางครับตรงนี้เป็นทาง กันนานะครับเก็บริม ดูครับ แทบจะไม่เหลือสักต้นครับ ดูครับพี่น้อง โอ้ ยอดมากครับ ไม่เหลือเลยนะครับดูข้างหลังครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ต้นข้าว ดูแบบจุใจเลยครับวันนี้ ดูครับ ตรงนี้จะเป็นข้าวล้มนะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยครับจะเป็นข้าวล้ม แต่จะไปตามแนวนอนนะครับตรงนี้ ออนิวโปรนะครับ แทมโก้ มาตรฐานครับรับประกันธงชาติไทยครับ ทีมงานผู้ใหญ่สุรศักดิ์บ้านป่านะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจจะว่าจ้างเกี่ยวข้าวก็มาติดต่อได้นะครับที่บ้านป่า ตำบลจอมพระนะครับ นี่แกจะเก็บนะครับสีทอง ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็ยาวพอสมควรนะครับผมจะทิ้งท้ายคลิปนี้ไว้ด้วยS9000 นะครับ All New Pro แทมของแทมโก้เกษตรพัฒนานะครับ กับทีมงานพ่อผู้ใหญ่สุรศักดิ์บ้านป่านะครับฝากเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับจะว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวก็มาติดต่อได้นะครับ ครับแล้วก็ขอฝากที่ ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเพื่อนท่านใดที่เข้ามา ชมก็ฝากติดตามนะครับให้กำลังใจในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ จากคลิปนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วย การเก็บมุมเมื่อครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ